ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งความ รุ่งโรจน์สู้แล้วรวยฟันธง แม่ฟังแล้วมันชื่นใจราศีเมษเป็นราศีที่คู่กับกรุงรัตนโกสินทร์เพราะเป็นราศีของดวงเมืองด้วยคุณที่เกิดราศีเมษต้องตื่นรู้ดวงคุณดีแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธง เรื่องการงานเป็นเพียงการเริ่มต้นการงานที่ก้าวหน้าคุณต้องมีความหวังกำลังใจนี่สำคัญ หวังว่าศึกสิบสองราศีเป็นความหวังในข้อมูลอันเกิดจากวิชาโหราศาสตร์ว่าเป็นเพียงการเริ่มต้นที่ก้าวหน้า เริ่มต้นบนความหวังที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จลาออกทำธุรกิจทำโดยความรู้ความสามารถจะลงทุนร่วมหุ้นจะประสบความสำเร็จในวิถีคนกล้างานประจำในหน้าที่ลุยเต็มกำลังเต็มสูบ รับรองจะประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์สมหวังสมปรารถนาฟันธง เรื่องการเงินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นราศีที่มีโอกาสร่ำรวยหมดหนี้หมดสินวิเคราะห์จากดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์โคจรเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะจากคนที่ไม่ถอยหลังวิปริตเลยทั้งปีแปลว่าปีนี้การเงินเดินหน้าราบรื่นคุณที่เกิดในราศีเมษต้องมุ่งขยันเพื่อหาเงินสร้างรายได้แล้วดีฟันธง โดดเด่นที่สุดหลังวันที่สามสิบเมษายน ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินในรอบสิบสองปี ยาวไปหนึ่งปีนะหลังสามสิบเมษายน ดวงการเงินเปิดรับรองรวยฟันธง ต้องหาอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีมาติดตัวไปไหว้พระเศรษฐีอย่างนี้เป็นต้น ความรัก คุณที่เกิดราศีเมษที่เป็นโสดมีเกณฑ์สมหวังเจอคู่แท้สมหวังในความรักฟันธง คุณจะพบเจอคู่แท้ที่หากันมานานสามารถลงเอยได้แต่งงานมีคู่แล้วรวยฟันธง หรือบางคนมีหุ้นส่วนมีคู่ค้าทำธุรกิจมีคู่ร่วมคิดสนับสนุนส่งเสริมธนาคารก็จะเกื้อกูลให้กู้ยืมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จฟันธง สุขภาพและอุบัติเหตุคุณป่วยเจ็บเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้ก็จะหายป่วยเจ็บลุกขึ้นมาออกกำลังกายก็จะมีความต่อเนื่องไขมันพอกตับก็จะหายไปสุขภาพก็จะดีขึ้นทีนี้มันต้องมีเรื่องของการมูนะไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระปางสมาธิพระดัสดีทับดวงชะตาพระหลวงพ่อพุทธโสธรพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองจะได้ตั้งหลักได้ร่ำรวยมั่นคงไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏภาคเหนือวัดบ้านเด่นจังหวัดเชียงใหม่ภาคกลางภูเขาทองนะไปเลยพระเจ้าตากพระนเรศวรนี่เป็นบุรพกษัตริย์ที่ควรจะสักการะบูชาระลึกทำบุญน้อมอุทิศถวายพระองค์ท่านอาราธนาบารมีพระองค์ท่านมาคุ้มครองให้สู้แล้วชนะสู้แล้วรวยสู้แล้วสำเร็จฟันธง สิ่งที่ควรติดตัวประจำตนเหรียญรูปเคารพพระเจ้าตากเหรียญพระราหูทรงครุฑรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตาองค์รูปโขธิบดีนคราชพญานาคราชรูปหล่อรูปเคารพติดตัวบูชาปังรวยฟันธง เอาละครับนี่คือเรื่องราวของท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นความหวังเป็นกำลังใจคุณต้องตื่นตัวตื่นรู้และลุยเต็มกำลังในความรู้ความสามารถรับรองจะเป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์ร่ำรวยสู้และรวยฟันธง